สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเก้าอี้ครับ ของยี่ห้อ Naturehike นี่ครับ เป็นเก้าอี้น้ำหนักเบา ตัวนี้รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โลนะครับ นี่ครับ ตัวเก้าอี้มันจะพับมาอย่างนี้ครับ วัสดุเป็น Aluminium นะครับ มีเชือกรัดไว้ให้ด้วย อันนี้เป็นรุ่นใหม่ นี่ครับ กางออกมาก็จะประมาณนี้ นี่ครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ มันความสูงมันจะสูงกว่าของเดิม ตัวนี้ความสูงมันจะสูงอยู่ที่ สูงอยู่ที่วัดจากแนวนี้นะครับ แนวนี้ถึงพื้น ก็คือจากที่จุดที่เรานั่ง ตรงนี้ก็คือ สามสิบ เซน กว้าง กว้างตรงนี้ ยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้าจุดห้า ตรงนี้ก็จะ สามสิบ สามสิบจุดห้า น้ำหนักของตัวนี้รับได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยแค่หนักแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม พกง่าย เพราะว่าถุงมันก็ ก็เล็กอยู่ แต่ว่าถามว่าเล็กกว่าตัวที่แล้วไหม มันใหญ่กว่าตัวที่แล้ว แต่น้ำหนักมันรับได้เยอะกว่าตัวที่แล้วเท่านั้นเอง ก็คือน้ำหนักมันรับได้ ที่บอกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ซึ่งเวลาพับเก็บแล้วอ่ะ มันจะใช้พื้นที่การเก็บของมันอ่ะ ถุงนึงเนี่ย ก็คือ สามสิบสอง เซน สามสิบสอง เซนนะ แล้วก็ตรงนี้ สิบห้า เซน แค่นั้นเอง แล้วก็ความหนามันก็ไม่ได้หนามาก ประมาณ เจ็ดแปด เซนเท่านั้น วัสดุก็เป็น Aluminium Aluminium Alloy นี่ เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ แล้วก็ผ้า ผ้าก็เป็นเรียกอะไรอะ ไนล่อนนะ ตรงนี้เป็นไนล่อนระบายอากาศได้ดี เปียกน้ำมันระบายอากาศได้อะ แล้วก็มีเชือกตัวรังข้างล่าง อันนี้มันจะเสริม เสริมความแข็งแรง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาจะเก็บก็นี่ครับ ดึง ดึงออกอย่างนี้ แล้วก็บิด นี่ครับ บิด แล้วก็พับ นี่ครับ มันก็จะได้ภาพนี้ เสร็จแล้วมันมีเชือกอยู่นี่ครับ ก็รัดไป แค่นี้เองครับ นี่ได้ละเก้าอี้เบาๆพกง่ายๆ ไม่ ไม่ใหญ่มาก น้ำหนักเบา ก็เก็บไว้ในเป้ ได้สบายๆเอาไว้สำหรับนั่งพักขา ความสูงมันกำลังดีตัวนี้ ใช้ได้ ราคาไม่แรงมาก โอเคครับ ผมขอจบรีวิว unbox ของเก้าอี้ Naturehike ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ตามรับชมครับ สวัสดีครับ